สปอยล์นิยายเรื่อง ABO Desire ไฟเสน่หาเกมร้ายไข้รัก บทที่ ยี่สิบเอ็ด กล้วยไม้ในนรก ใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ นาทีเต็ม กว่าอ้ายหลุนจะหาทางขึ้นไปยังชั้นดาดฟ้าของโรงแรม X ได้สำเร็จ มาตรการรักษาความปลอดภัยของโรงแรมแห่งนี้เข้มงวดอย่างถึงที่สุด ถึงแม้อ้ายหลุนจะเป็นถึงนักสืบระดับแนวหน้าของวงการ แต่ก็ยังต้องทุ่มสมาธิอย่างถึงที่สุด เพียงเพื่อจะหลบกล้องวงจรปิดที่มีอยู่ดาดเดือน และผ่านด่านอารักขาหนาแน่นเหล่านั้นไปได้อย่างไร้ร่องรอย ในที่สุดเขาก็ลอบเข้ามาถึงชั้นรับรอง วี ไอ พี บนสุดของโรงแรม สถานที่ที่ไม่มีแขกทั่วไปคนใดเคยเหยียบย่างเข้าไปก่อน เข้าไปมาก่อน ชั้นดาดฟ้าโรงแรม X ห้องเก็บผ้าลินิน สองโอเมก้าที่เพิ่งเสร็จจากงานทำความสะอาดกำลังยืนคุยกันอย่างสบายอารมณ์ ไม่มีท่าทีว่าจะรู้เลยว่าเหนือศีรษะของพวกเขา ในท่อระบายอากาศแคบๆ มีใครบางคนกำลังซุ่มฟังอยู่ ไอ้หลุนเหงื่อท่วมใบหน้ากำลังรับมือกับหลายสิ่งในเวลาเดียวกัน เขาทั้งรายงานสิ่งที่เห็นให้เซิงเศร้าโหยวผ่าน live stream ทั้งเฝ้าฟังเสียงจากเครื่องดักฟังที่แอบติดไว้กับแผนกต้อนรับ พร้อมกันนั้นยังต้องมองหาทางหนีทีไล่ที่ซ่อนตัวได้ดี พอพบชั้นที่เต็มไปด้วยระบบเฝ้าระวังแบบไม่ละสายตา ถึงจะเหนื่อยแทบขาดใจ แต่เขาก็เคยชินจนกลายเป็นเรื่องธรรมดา และเมื่อเซิงเศร้าหยองเงียบไป เขาก็มีเวลาที่จะเงี่ยหูฟังบทสนทนาใต้ฝาท่อด้วยความอยากรู้ และเขาก็ต้องชะงักเมื่อได้ยินเพียงสองประโยคแรก เฮ้เฮ้ เธอเคยเห็นโอเมก้าที่อยู่ห้อง เก้าเก้าศูนย์หนึ่งไหม คนที่ตัวหอมกลิ่นกล้วยไม้น่ะเหรอ ใช่เลย หน้าตาน่ะ สวยจนแทบไม่อยากเชื่อเลยละฮ่าน่าเสียดายจริงๆ เสียดายอะไรเหรอ เสียดายที่เขาเกือบจะพังไปแล้วนะสิ ถูกพวกอัลฟาพวกนั้นเล่นซะยับเลย คนพูดลดเสียงลงเล็กน้อย แต่ไม่ได้ปิดบังความกระหายใคร่รู้ในแววตา ฉันได้ยินจากเสี่ยวจางเวนดึก เขาเล่าว่าแค่ไม่กี่คืนก่อน เจ้ากล้วยไม้รับแขกระดับสูงนั้นถูกแบกออกมาทั้งตัวเต็มไปด้วยเลือด จริงเหรอ วันแรกที่เขาเข้ามา ฉันเห็นแวบเดียวเอง ถึงจะไม่ชัด เห็นไม่ชัด แต่แค่ดูจากบรรยากาศที่มีแต่อัลฟาระดับ S กับ A ล้อมหน้าล้อมหลัง จะไม่สวยได้ยังไงกันล่ะ ไม่ใช่แค่สวย ฉันว่าเขาสวยเหมือนเทพธิดาเลยต่างหาก โอเมก้าสูงวัยกล่าว เอนหลังพิงตู้ผ้า ดวงตาเปล่งประกายเจ้าเล่ห์ขณะกล่าวต่อ ใบหน้าของเขาเรียบเฉย เย็นชา จนไม่ต้องการสิ่งใด แต่กลับยิ่งทำให้อยากจะครอบครอง ถ้าฉันเป็นอัลฟาแล้วก็ แค่เห็นเขาร้องไห้ ฉันก็คงยอมยกทุกอย่างให้หมดตัว ฮะ อีกคนเบะปากเยาะอย่างดูแคลน มีเสน่ห์ขนาดนั้นไม่แปลกหรอกที่เมื่อคืนเขาถึงต้องรับทีเดียวแปดคนน่ะ อะรับทีเดียวแปดคนเหรอ โอเมก้า หน้าใหม่เบิกตากว้าง หมายความว่ายังไงน่ะ ไม่เคยได้ยินเหรอ รุ่นพี่จ้องหน้าอย่างเหนือกว่า ที่เนี่ยน่ะเป็นชั้นรับรองพิเศษสุดของกลุ่ม X ระดับแขกระดับ วี ไอ พี โดยเฉพาะ พวกคุณที่มีเงินมีอำนาจระดับเจ้าหน้าที่รัฐ หรือผู้บริหารระดับสูง เขาคิดว่าเขาอ่ะจะไม่เคยลิ้มลองอะไรเลยหรือไง มาถึงที่นี่ก็ต้องหาของแปลกใหม่กระตุ้นอารมณ์กันหน่อย เธอหยุดยิ้มก่อนเหยียดยิ้มชวนสยองเล็กน้อย และสำหรับอัลฟาที่ดิบเถื่อนที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรเร้าใจกว่าการลุมแบบรุนแรงหลายต่อหนึ่งอีกแล้ว อีกอย่างนะ อย่างห้องเก้าเก้าศูนย์หนึ่งแบบนั้นน่ะ แขกที่อยากจะได้เขาอ่ะมีนับไม่ถ้วนเลย ถ้าจะให้เรียงคิวทีละคน รอกันไปคงถึงชาติหน้าพอดีใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นถ้าเพิ่ม ถ้าให้มันมีประสิทธิภาพในการให้บริการแบบซ้อนกัน ก็เลยกลายเป็นเรื่องปกติที่ใครๆก็ยอมรับกันได้ แขกประจำที่เนี่ยมาที่เนี่ยนะ ส่วนใหญ่ก็รู้จักกันทั้งนั้นแหละ บางทีก็รวมกลุ่มกันมาสนุกสนาน ลุมใช้โอเมก้าร่วมกัน มันก็เหมือนเป็นการสร้างความสนิทสนมอีกแบบหนึ่งยังไงล่ะ โอเมก้าหน้าใหม่เบิกตากว้าง ดวงตาไหวละลิกเหมือนจะร้องไห้ หมายความว่าหนึ่งรับแปด คือ คือว่าเขาคนเดียวต้อง ใบหน้าเขาแดงก่ำพูดไม่ออก ริมฝีปากสั่นระริกเหมือนจะทรุดตัวตรงนั้น อ้ายหลุน เซิงเศร้าโหยเสียงของเซิงเศร้าโหยดังขึ้นจากหูฟังในวินาทีนั้น ราบเรียบแต่แฝงไปด้วยโทสะรุนแรงที่แทบระเบิด อ้ายหลุน หืม พาเขาออกมา อะไรนะ เสียงหูฟังมีสัญญาณรบกวนทำเอาอ้ายหลุนสะดุ้งเฮือก ต้องรีบขยับหูฟังให้พ้นคลื่น ก่อนที่เสียงของผู้ว่าจ้างจะชัดเจนขึ้นมาอีกครั้ง เสียงแหบแห้งของเซิงเศร้าโหยดังผ่านสายมาอย่างสิ้นเชิงสิ้นหวัง พาตัวโอเมก้าที่พวกนั้นพูดถึงออกมาเดี๋ยวนี้ พาเขากลับมาหาฉัน คุณเซิน อ้ายหลุนแทบหลุดเสียงร้อง แต่ต้องพยายามควบคุมไม่ให้ดังเกินไป ได้โปรดเบาเสียงหน่อยเถอะครับ หูผมแทบจะแตกอยู่แล้ว พาเขากลับมาให้ได้ เขาไม่รู้เลยว่าตัวเองตะโกนแค่ไหน รู้ตัวอีกทีมือของเขาก็กำลังสั่น และของทั้งหมดบนโต๊ะทำงาน ตกแตกเอกสาร กระบอกปากกากระจัดกระจายอยู่เต็มพื้น เซิงเศร้าโหยยกมือขึ้นกุมอก กำเสื้อเชิ้ตแน่นจนเนื้อผ้าขาดยับไม่เป็นรูปทรง เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลังมือตัวเองไปโดนอะไรบาด เลือดสีแดงสาดค่อยๆไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง ผิวหนังบวมเป่งจากแรงกระแทก แต่ความเจ็บจากแผลเล็กๆนั้นไม่เทียบกับความเจ็บในอกที่บีบคั้นจนแทบหายใจไม่ออก ในหัวของเขาวนเวียนไปหมด คำถาม คำด่า คำสาปแช่ง ตีกันยุ่งเหยิง อย่างคนใกล้เสียสติ เมื่อไม่นานมานี้ X Holding เพิ่งประกาศแผนหาพันธมิตรร่วมลงทุน เพื่อเปิดโรงงานกลางนะกลางใจเจียงฮู้ โรงงานพัฒนาและผลิตผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับฟีโรโมน เซิงเซาโหยวรู้ดีว่าเซินเหวินหลางก็ต้องหมายตาโปรเจกต์นี้ไม่ต่างจากเขา แต่สิ่งที่เขาคาดไม่ถึงคือ ไอสารเลวนั่นจะกล้าขายฮาวายงให้กับ X Holdings เขามีสิทธิ์อะไร ฮาวายงน่ะเป็นโอเมก้าที่เซิงเซาโหยวแม้แต่จะสัมผัสยังไม่กล้า ทั้งรักทั้งหวง หวงจนไม่กล้าทำอะไรเลยด้วยซ้ำ แต่เซินเหวินหลางกลับกล้าเอาตัวเขาไปเป็นของแลกเปลี่ยนทางธุรกิจ เขากัดนิ้วตัวเองจนแทบหัก และเท้าเดินวนไปเป็นวงกลมในอยู่ในห้องทำงานกว้างอย่างควบคุมไม่ได้ วันนั้นเขายังออมมือมากเกินไป เขาน่าจะฆ่ามันให้ตาย น่าจะถลกหนังไอ้เซินเหวินหลางออก เอาหัวมันไปเสียบประจานกลางถนน และตอนนี้ฮาวายงอยู่ที่ชั้นบนสุดของโรงแรมที่อยู่ในเครือของ X Holdings โรงแรมแห่งนี้ X Hotel เป็นสถานที่ขึ้นชื่อไม่น้อยในแวดวงของเซิงเส้าโหย แม้เขาจะไม่เคยไปสัมผัสกับตัวเองสักครั้งเดียว แต่ก็ได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับมันมานับไม่ถ้วน ที่นี่เคยเป็นสถานที่ต้อนรับแขกระดับรัฐมนตรี สมัยผู้บริหารรุ่นก่อนของ X Holdings ยังคุมอำนาจอยู่ จนกระทั่งผู้บริหารรุ่นใหม่เข้ามารับตำแหน่ง สิ่งแรกที่เขาทำคือ สั่งปรับปรุงโรงแรมแห่งนี้ทั้งหลัง จากอาคารเก่าทรุดโทรมสู่โรงแรมสูงสุดหรูระดับต้นๆของประเทศและของซีกโลกเหนือ เพียงแค่มีเงินทุกอย่าง ทุกความต้องการที่จินตนาการได้จะกลายเป็นจริง แม้แต่คนหัวรั้นอย่างหลี่ป๋อเฉียวก็ยังเคยไปเยือนตอนก่อนรีโนเวท และถึงกับตะโกนลั่นว่ามันโคตรสะใจ ดังนั้นเมื่อเมื่อมันเปิดใหม่พร้อมกับบริการที่เหนือกว่าเดิม ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าระดับสูงแค่ไหน ซึ่งเส้าโหยวไม่เคยเหยียบเข้าไป แต่เขารู้มานานแล้วว่ายิ่งสูงขึ้นไปในแต่ละชั้นของอาคาร ระดับการให้บริการก็ยิ่งพิเศษ และว่ากันว่าชั้นบนสุดคือสวรรค์บนดินของเหล่าโรคจิตที่โหยหาความวิปริตทุกประเภท สิ่งที่โอเมก้าสองคนคุยกันอย่างสนุกปากเมื่อครู่ไม่ต่างอะไรจากการควักลังแตนที่ซุกอยู่ในอกของเซิงเส้าโหยออกมากระทืบต่อหน้าต่อตา โอเมก้าคนที่มีอายุมากกว่ายังคงเล่าเรื่องของเธอด้วยรอยยิ้มที่ฟังดูเคยชิน ฉันทำงานที่นี่มาเกือบยี่สิบปีแล้วนะ จำได้ว่า เจ็ดแปด ปีก่อนตอนเจ้านายยังไม่ขึ้นบริหาร ฉันเคยเห็นกับตาเลยนะ โอเมก้าคนหนึ่งถูกอัลฟาสี่คนรุมจนตายคาเตียง แล้วพวกมันก็เอาผ้าห่มพันศพส่งออกมาจากห้อง ทั้งที่ร่างยังอุ่นอยู่เลย เลือดนองไปหมด น่าสงสารสุดๆ โอเมก้ารุ่นน้องต้องแข็งตัวแข็งชาว่าสะดุ้งจนมือไม้เย็นเฉียบ แล้วแล้วหลังจากนั้นล่ะคะ ใครจะไปรู้ คนแก่กว่าไหวไหลแบบไม่ใส่ใจ บางทีอาจถูกโยนลงแม่น้ำก็ได้ แถวหน้าต่างเนี่ย หนาหนานะ แถบเป็นกระจกกันกระสุนทั้งนั้น อย่าหวังว่าจะทุบกระโดดหนีจากตึกนี้ได้เลย ใครถูกส่งมาที่นี่แล้วชะตาชีวิตก็อยู่ที่ฟ้าเท่านั้น เธอถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ห้องรับรองทุกห้องบนชั้นเนี้ย ประตูถูกสั่งทำพิเศษ ไม่ใช่แค่เก็บเสียงดีเยี่ยม แต่ยังมีระบบป้องกันฟีโรโมนด้วยรู้ไหมทำไม โอเมก้าหน้าใหม่ยืนอึ้งยืนอึ้งไปพักใหญ่ ข้อมูลที่หลั่งไหลเข้ามาในเวลาไม่กี่นาที มันมากเกินไปจนสมองแทบประมวลผลไม่ทัน เขาพึมพำเบาๆ เหมือนพูดกับตัวเอง กันเสียงก็คงเพื่อไม่ให้รบกวนห้องข้างๆใช่ไหมคะ ส่วนฟีโรโมนก็อาจป้องกันกลิ่นกลิ่นแรงไม่ให้ปัดปะปนกัน รุ่นพี่พนักรุ่นพี่พนักหน้าช้าๆ อืม ตอบถูกไปครึ่งหนึ่งละลองนึกดูสิถ้าเป็นถ้าคุณเป็นโอเมก้าแล้วโดนอัลฟาหลายคนจัดการพร้อมกัน คุณจะไม่กรีดคอแตกตายเลยหรือไง คำถามนั้นทำให้ร่างของเด็กสาวสะดุ้งสุดตัว กล้ามเนื้อทุกส่วนตึงไปหมด แววตาของเธอเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวอย่างที่สุด เพิ่งเคยรู้สึกเลยค่ะ ว่าเป็นโอเมก้าที่หน้าตาธรรมดาแบบฉันเนี่ยมันดีเหมือนกัน เธอกลืนน้ำลายฝืดๆขณะพูด รู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกวิ่งเข้ามาตามสันหลัง แต่แม้จะกลัวขนาดไหนเธอก็ยังอดไม่ได้ที่จะฟังต่อ เมื่อสบตากับรุ่นพี่ที่มองมายังเธอเหมือนอย่างเชิง เธอจึงรีบทำหน้าตาอยากรู้อยากเห็น ถามออกไปอย่างไม่อ้อมค้อม เมื่อกี้รุ่นพี่บอกว่าฉันตอบถูกครึ่งเดียว แล้วที่ผิดคืออะไรเหรอคะ รุ่นพี่ยิ้มแปลกๆไม่ตอบ แต่ถามกลับด้วยคำถามที่ทำให้หัวใจอีกฝ่ายกระตุกวูบ เคยได้ยินคำว่าฮีทแบบถูกบังคับไหมล่ะ ฮะ เด็กสาวมองอีกฝ่ายอย่างงวยงง แล้วตอบอย่างซื่อสัตย์ เคยเรียนแต่เรื่องฮีทปกติ ตอนมัธยมชีววิทยาเคยสอนว่าโอเมก้าจะมีช่วงฮีทตามรอบธรรมชาติ ส่วนอัลฟาก็มีช่วงไวต่อกลิ่น เลิกท่องหนังสือได้แล้วนะรุ่นพี่หัวเราะหยิบมือถือขึ้นมา หยิบมือขึ้นมาขยี้ผมเด็กสาวแรงๆ ในโรงเรียนสอนแต่เรื่องสำหรับเด็กดี แต่โลกเป็นจริง โลกแห่งความจริงเนี่ยมันเหี้ยมกว่านั้น เธอแลบลิ้นเลียริมฝีปากแห้งแตกแล้วพูดช้าๆชัดๆ ถ้าโอเมก้าอ่อนแอถูกขังอยู่ใน ห้องกับกลุ่มอัลฟาที่จงใจปล่อยฟีโรโมนอย่างรุนแรง เขาจะทรมานจนอยากตาย จะดิ้นก็ไม่ได้ขัดขืนก็ไม่ได้สุดท้ายก็มีแต่ต้องยอมอย่างเดียว เด็กสาวฟังแล้ว สีหน้าซีดเผือกราวกับเลือดที่ ร่างถูกดูดออกมา รุ่นพี่หัวเราะในลำคอก่อนตอบว่า จริงๆแล้ว เสี่ยวจางเวนดึกก็สงสารเด็กคนนั้นเหมือนกันนะ ได้ยินว่าเขาไม่ได้ยอมง่ายๆหรอก ตอนแรกยังดื้อนะ ยังดื้ออยู่เลย ใบหน้าน่ะนุ่มนวลสวยขนาดนั้นแต่ใจน่ะดื้อรั้น แถมยังเคยพยายามกัดข้อมือตัวเองฆ่าตัวตายอีกต่างหาก ทั้งที่ฟีโรโมนของอัลฟามากมายถาโถมเข้ามา ยังมีแรงจะกัดจนเลือดออกเลยนะ นรก โอเมก้าหน้าใหม่ตัวสั่นเทา สถานในอกเพราะ ไม่ใช่เพราะลมหนาวแต่เพราะความสยดสยองที่เพิ่งซึมเข้าไปในเส้นเลือด ทันใดนั้น เขาก็นึกถึงภาพแวบหนึ่งเมื่อหลายวันก่อน ที่เขาบังเอิญเดินผ่านหน้าห้อง เก้าเก้าศูนย์หนึ่ง แล้วเห็นอะไรบางอย่างเพียงเสี้ยววินาที โอเมก้าผู้มีกลิ่นกล้วยไม้คนนั้น ผู้เป็น ที่กล่าวขานในหมู่แม่บ้านว่าสวยจนไม่ควรถูกแตะต้อง รูปร่างของเขาบอบบางแต่สูงโปร่ง เหมือนยืนอยู่ท่ามกลางอัลฟา ระดับสูงหลายคนก็ยัง ไม่ดูด้อยไปเลยแม้แต่น้อย ร่างนั้นสวมชุดเครื่องแบบโทนสีดำเข้ม ทอดเงายาวผิวตามทางเดิน ผิวขาวราวกับหิมะแรกในฤดูหนาว ดวงตานิ่งเย็นไร้รอยยิ้มไร้เย้ายุเย้ายวน ไม่ใช่โฮสต์ไม่ใช่พนักงานรับรอง แต่คือกล้วยไม้ที่บริสุทธิ์เกินกว่าจะเด็ดมาชม ภาพนั้นช่างเหมือนหลุดมาจากตำนานผีในหนังสือเก่าๆ เทพธิดาผู้ใสซื่อถูกปีศาจ ลากลงนรก หมดทางหนี ดิ้นรนในหล่มของราคะและความทรมาน จากสิ่งนั้นเป็นความจริง เขาจะรู้สึกหมดหนทาง เจ็บลึกและสิ้นหวังเพียงใดกันนะ ถึงขั้นกัดข้อมือตัวเอง เพราะหนีจากโลกที่เต็มไปด้วยการย่ำยี เซิ่งเส้าโหยวไม่สามารถฟังได้อีกแม้แต่วินาทีเดียว ในหัวของเขาเต็มไปด้วยภาพของฮาวายง ภาพรอยยิ้มที่อายของเขา ภาพแววตาเวลาหลุดตา เวลาถูกชม ภาพที่เขาเคยหัวเราะแผ่วเบาในอกของเขา ช่วงเวลาทั้งหมดเหล่านั้นอบอุ่นราวกับแสงอาทิตย์ออก แต่ตอนนี้มันกลับแทงหัวใจเขาราวกับพันลูกศร ฮาวาหยงของฉัน ดอกกล้วยไม้ของฉัน หนึ่งรับหลายคนอย่างนั้นเหรอ เขาทำได้ยังไงหรือยอมได้ยังไง เขาไม่อยากเชื่อ ไม่อาจเชื่อโอเมก้าผู้บอบบางคนนั้น ผู้ที่แม้แต่จูบยังเขิน จนหน้าร้อนเผาจะต้อง ฮาวาหยงเป็นคนที่เวลาจะจูบจะต้องให้ฉันประคองหน้าไว้แน่นๆ ไม่งั้นเขาจะเบือนหน้าหนีเพราะเขินเกินไป เสียงในหัวของเซิงเศร้าโหยปือและ กุลาหลเขารู้สึกเหมือนกำลังคลั่ง เขากำลังจะบ้า ทรวงอกปวดหนึก เหมือนมีดเรือนแสน เล่มทิ่มมาที่กลางอกอย่างไม่ปราณี หอบหายใจถี่จนเหมือนปอดจะระเบิด อากาศเย็นจัดทะลุเข้าร่างจนหยิดรู้สึกชา เสียงลมหายใจของเขาดังไปในหัว เหมือนลม หวนในกล่องไม้ผุ แหกท่าทุกจังหวะ เขาผิวของเขาขาวราวกระดาษ รอยแดงเพียงเล็กก็เห็นชัด เวลาฉันจับข้อมือของเขา ฉันไม่เคยกล้าใช้แรงเลย กลัวว่าจะหักเสียก่อน แล้วตอนเขากัดข้อมือตัวเองอะมันเจ็บขนาดไหน มันก็ต้องเจ็บ จนใจแทบจะขาดแน่ๆ เซิงเศร้าโย ยิ่งคิดก็ยิ่งหายใจไม่ออก ราวกับมี มีดคว้า คอดไว้แน่น ความเจ็บปวดพุ่งพล่านยิ่งกว่าไฟไหม้หัวใจ ฮาวาหยงเคยบอกว่า ถ้าฉันบอกให้หยุดเขาจะเชื่อฉัน แต่พวกนั้นน่ะเหรอ พวกที่จ่ายเงินเพื่อลุงโอเมก้า พวกมันจะหยุดเพียงเพราะเขาพูดคำว่าพอแล้วเหรอ ไม่มีทาง พวกมันไม่สนใจเลยว่าเขาจะเจ็บไหม จะร้องไห้ไหม พวกมันแค่ต้องการใช้ ใช้จนเขาไม่มีแรงจะดิ้น ใช้จนแม้แต่เสียงคร่ำครวญก็แหบ แหบ แห้งเหือด และสุดท้ายก็เหลือเพียงซากของกล้วยไม้ที่งามที่สุด ถูกพัน ด้วยผ้าห่มย้อมไปด้วยเลือด เสียงหัวใจเขาแตกสลายเงียบๆ หน้าผากของเซิงเศร้าโหยวกดแน่นลงบนข้อมือที่ทาบอยู่บนโต๊ะ มือข้างนั้นสั่น แต่ยังพยายามค้ำตัวเองไว้ ดวงตาเริ่มร้อนเผาน้ำใสๆไหลเปียกพื้นไม้ทีละหยดทีละหยด หยดน้ำตาที่ไม่เคยมีใครได้เห็น ไม่ใช่เพราะเขาอ่อนแอ แต่เพราะหัวใจของเขาถูกขยี้อย่างไร้ปราณี เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังพูดอะไรกับอ้ายหลุน เสียงของเขาเปลี่ยนไปแล้วกลายเป็นเสียงที่บาดลึก ปนความเจ็บแค้นและเสียใจเกินกว่าจะกั้นไว้ ไอ้หลุน เสียงเรียกที่นั้นอ่อนแรงแต่จริงจังอย่างไม่อาจเพิกเฉย พาเขากลับมา ฉันจะให้เธอหนึ่งพันล้าน เสียงเขาสั่นน้อยๆแต่หนักแน่นในทุกถ้อยคำ ถ้านายพาเขาออกมาได้ โดยที่เขายังมีลมหายใจ เงินทั้งหมดนี่จะเป็นของนายทันที พร้อมกับหนี้บุญคุณจากฉัน ที่จะติดนายไปตลอดชีวิต ในอีกฟากของเครือข่ายสื่อสาร กลางท่อระบายอากาศชั้นบนสุดของโรงแรม เอฟ อ้ายหลุนถอนหายใจเบาๆ ก่อนถอดหูฟังออก แล้วนวดใบหูที่ชาเพราะเสียงตะเกือบตะโกนเมื่อสักครู่ เขาใช้หลังมือเช็ดเหงื่อที่ไหลจากหน้าผากพลางบ่นพึมพำอย่างอดกลั้น โอเคก็ได้ เห็นแก่เงินก้อนโตขนาดนั้น ฉันจะไม่คิดค่าแพทย์กับค่าทำแผลเพิ่มก็แล้วกัน แววตาของเขาค่อยๆเปลี่ยนไป จากนักสืบผู้สอดแนม กลายเป็นนักล่าที่กำลังจะลงมือจริงจัง ความเย็นเฉียบจางหายไปในแววตา เหลือเพียงเงาสะท้อนของการตัดสินใจเด็ดขาด รวดเร็วและอันตราย ภารกิจลอบเข้ากลายเป็นภารกิจชิงตัว และครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพื่อเงิน แต่เพื่อชีวิตของใครคนหนึ่ง โอเมก้าที่ไม่ควรถูกแตะต้องแม้แต่ปลายเล็บ